สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผม สวัสดีกับคลิปกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ เหมือนเดิมนะ ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆ เกิดกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับ ก็ย้ำคำเตือนกันก่อนนะครับ ให้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หรือรับชมเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับ เพราะตัวเลขนะครับเป็นเลขมงคล นะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะครับ ไม่มีการคำนวณสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลนะครับ การวิเคราะห์ก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะ ความคิดส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการเลือกรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe นะครับ กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับผมส่วนใครนะครับอยากจะสมัครสมาชิกกับทางช่องเราก็ได้เลยนะครับ ตรง ใต้ชื่อคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับ ของลาวพัฒนาประจำวัน สิบเอ็ด ก็เป็น สิบสอง สิบสาม ประจำวันพุธที่ สิบสาม นะครับ <coughs> วันพุธที่ สิบสาม เดือน เจ็ด ปี หกห้า นะครับ วันหยุดนะครับของประเทศไทยนะครับผมเนาะก็จะเป็นวันหยุดน่าจะหยุดหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะนะครับ ก็ สุดยอดอะทุกคน แหม่เลขดับ โอ้โหทั้งดับทั้งเด่น ทั้งเน้นพี่น้องหนักมาก เออ สุดว่ะ ทุกคนสุดมากเลยวันนี้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปวันที่ สิบสาม เราลองดูของวันที่ สิบเอ็ด กันนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ผล สลากของลาวพัฒนาก็คือ เก้าหกสอง นะครับ หนึ่งหกเจ็ด เก้าหกสอง หนึ่งหกเจ็ด เก้าหกสอง หนึ่งหกเจ็ด นะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมทำไว้สองแบบนะครับ ใครชอบในส่วนของเลขดับก็คือฝั่งซ้ายตัวสีแดงๆนะครับ ใครชอบในส่วนของเด่นก็คือฝั่งขวาตัวสีน้ำเงินนะครับ บางคนบอกว่าเยอะผ่านได้นะครับ ก็ผ่านนะครับ อยากได้น้อยก็อาจจะรับชมรับฟังจากที่อื่นก็ได้ หรืองั้นก็ทำเองก็ได้นะครับ เพราะนี่ไม่ใช่เลขสูตร ไม่ใช่เลขทำนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นมีบางคอมเมนต์ก็บอกว่าที่นี่เยอะหลายตัว หลายตัวมานานแล้วครับเนาะเป็นปีแล้ว นะครับผมเนาะ ทำแบบนี้มาตั้งคือหมดสมุดไปสองเล่มแล้วนะครับ ผมเก็บสถิติไว้ตลอดเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับเนี่ยผมเก็บสถิติไว้ตลอดครับเพื่อที่จะได้ดูนะครับนี่เห็นไหม เนี่ย แล้วเข้าไหมก็เข้าบ้างนะครับ เข้าบ้าง แต่ทำยังไงจะให้มันเข้าได้เยอะนะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างทำไงจะเข้าได้เยอะนะครับ เรามาดูกันนะครับ ดูจากเลขดับก่อนเข้าไหมนะครับ ดับอยู่ไหม ดับหลักพันผมให้ดับเลขหกครับออกเลขสองไอ้ยะนะครับดับหลักร้อยหกกับเก้าครับมาเลขหนึ่ง นี่ดับหลักสิบครับดับสามครับออกเลขหก ดับหลักหน่วยดับสี่ออกเลขเจ็ด ดูครับเฉียดฉิวไหมครับดับหก หลักพันกับหลักร้อยครับดู ไปค่อมอยู่หลักหมื่นกับหลักสิบ ดูครับโอ้โห นิดเดียวนะครับแต่ที่น่าเสียดายนะครับ ที่น่าเสียดายเพราะอะไรรู้ไหมครับพี่น้องผมลืมประกบเจ็ดหกให้ นะครับผมลืมประกบเจ็ดหกให้ผมบอกเจ็ดผมบอกว่าหนักเลยนะหนักๆเลยนะเจ็ดเนี่ยหนักๆเลยนะครับไม่เชื่อไปย้อนดูคลิปได้นะครับนี่ผมบอกเจ็ดหนักนะครับตัวเด่นมาเลยครับเจ็ดโผล่มาเลยครับ เจ็ด นี่ครับ อืม ตัวรองไม่มานะครับและอีกตัวหนึ่งคือเก้า อืม จะบอกว่าเก้าไม่เข้าไม่ได้นะครับจะบอกว่าเก้าไม่มาไม่ได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเก้าก็คือ ผลหกตัว นะครับเจ็ด ก็คือผลสี่ตัวกับผลหกตัวผลหกตัวดีครับเป็นผลดีก็มาทั้งเก้ามาทั้งเจ็ด นะครับเก้าหกผมไม่ได้เอาให้ผมเสียดายมากเลยเจ็ดหก ทำไมผมถึงเสียดายใช่ไหมครับอ่าแล้วดูเนี่ยครับหนึ่งศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ย หายไปแต้มเดียวหายตัวเดียวเลขหก ทำไมผมถึงเสียดาย เพราะว่าผมบอกว่าหนักๆเลยนะครับพี่น้อง เบิ้ลเนี่ยตัวรองเห็นไหมผมขีดให้เห็นไหมครับ ผมบอกว่าพี่น้องหนักๆเลยนะแล้วก็มาเบิ้ลเนี่ยเป็นตัวรองนะใครจะชอบเบิ้ล นะครับแล้วแล้วเบิ้ลไม่มาไม่ออกหกหกที่จริงมันจะออกหกหกด้วยซ้ำครับ เนี่ยที่จริงมันจะออกหกหกด้วยซ้ำที่มันสลับหลักของตัวนี้เฉยนะครับเออนี่ครับเอาอีกแล้วนะครับโผล่มาอีกแล้วนะ เว้นไปงวดเดียวนะครับ วันศุกร์อ่ะไม่มีนะครับ มาแล้วนะครับกลับมาอีกแล้ว นะครับกลับมาอีกแล้ว อืม <coughs> แล้วก็ ที่เข้าจังๆที่ที่ไม่เข้าเนี่ยคือ ตัวที่ประกบไม่เข้าครับนอกนั้น มาตามนัดหมดเลย นะครับโอเคเนาะทีนี้มาดูกันต่อนะครับการวิเคราะห์ เลขมงคลนะครับ สิบสาม เดือนเจ็ด ดับก่อน มาดูดับกันก่อนนะครับมาดูดับกันก่อนผมเชื่อหลายคนนะครับว่า ชอบ ดับ ดับหลักพันนะครับ แปด ศูนย์นะครับ หลักร้อยนะครับดับหลักร้อย หลักร้อยสองตัว ห้า กับหก นะครับถ้ามันชนกับเด่นก็เชื่อเด่นมากกว่านะครับเหมือนเดิม ทุกสเต็ป มาดูหลักสิบนะครับ หก หลักหน่วย หลักหน่วยหลักหน่วย ศูนย์ นะครับ ดูตัวเด่นนะครับทีนี้ ตัวเด่นตัวเด่น เออใช้ปากกาเข้มนี่มาจัง สีอะไรเอ่ย ลังเล คืออยากให้มานะครับ ผมอยากให้มันมาแบบจังๆนะครับ เก้า สี่ เก้า สี่เก้าสี่เก้า สอง สี่ เก้า สอง หก สี่สาม สี่ห้า สี่เก้า เอ้ยเก้าสี่ เก้าแปด หก ห้า สอง สองสาม นะ ประกบ ประกบใส่เดี๋ยวพี่น้องทั้งนั้นเลยนะครับ อืมอ่า สามสี่แปด สาม สี่เก้า สามเก้าแปด สี่ แปดเก้า อีกสักตัวคู่หนึ่ง หนึ่งแปดเก้า นะครับ ตัวเดียวนะครับผม เลขสี่ นะครับ และก็ของวันนี้นะครับของวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมบอกไหมสี่ตัวเนี่ยจะมาอย่างน้อยสองตัวสามตัวจะมาอย่างน้อยสองตัวมาจริงเจ็ดกับเก้างวดนี้ครับ สี่ เก้า สอง หกมาอย่างน้อยสองตัว นะครับอาจจะมาถึงสามตัวเลยก็ได้นะครับอาจจะมาถึงสามตัวเลยก็ได้นี่สี่ เก้า สอง หกนะครับ งวดหน้านะครับ ดูนะครับดูนะ เขียนใส่ไหนดี ใส่นี้ดีกว่า พี่น้องครับ ถ้าใครชอบเดี๋ยวนะผมจะดูก่อน จะเป็น พี่น้องนะเนาะ พี่น้องกับเบิ้ลนะครับ เบิ้ลด้วยครับ เนี่ยนะครับ เด่นพอกันแหละครับเหมือนวันนี้พี่น้องมาทั้งสอง นะครับ คือ พิกัดไม่ได้ว่าจะมา หลักร้อยหลักว่าจะมาหลักพันหรือว่า เนี่ยว่าจะมาหลักไหนระหว่างสี่หลักเนี่ย นะครับ พิกัดยากเหมือนกันเหมือนกับเนี่ยเหมือนกับวันที่สิบเอ็ดเนี่ยผมพิกัดยากมากแล้วก็มาทั้งสองเลยเด้งนะครับเด้งพี่น้องเลย งวดนี้เหมือนกันครับพิกัดไม่ได้อาจจะเด้ง พี่น้องกับเบิ้ลเนี่ยนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ หรือ แบบนี้ หนึ่งศูนย์สี่สี่แบบนี้ เห็นไหมครับ มันอาจจะสลับกันนะครับเช่นว่า งวดนี้เนี่ยเนี่ยนะครับ พี่น้องบนล่างใช่ไหมงวดนี้อาจจะเป็น อ่า เบิ้ลสลับกัน เบิ้ลอาจจะอยู่ล่างพี่น้องอาจจะมาอยู่บนหรือเบิ้ลอาจจะอยู่บนพี่น้องอาจจะอยู่ล่างแบบนี้อาจจะสลับกันนะครับเนี่ยของของวันที่สิบสามเนี่ย นะครับมีโอกาสที่จะสลับกันงั้นและก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมา ไม่พี่น้องก็เบิ้ลนะครับ หนักเหมือนกันนะครับมาในทิศทางนั้นนี่คือ การวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับก็โอเคเนาะเสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ